หาอยู่หากินในช่วงเย็นๆครับ ได้อย่างแน่นี่
นี่คักเถอะนะ
โอ้ กุ้งครับกุ้งมีกุ้ง
หันกะมา
โอ้หากะมาบ่
หันกะมา
โอ้หากะมาได้หลายปานนี้
มือ ว่าง3 โมงนี่ล่ะ
อ๋อ3 โมง อันมีคนขึ้นไปซ่อนกุ้งเทิงๆนี่บ่ตามป่าเหล่านะ
บ่มี บ่มีได
อ๋อ
หรือว่าเขาป้าเย็นได้ยินเสียงป้าเพิ่นอยู่
บ่ให้เขาแก่เริ่มคิดเบ็ดบ่
ฮั่นเด้น่ะ
อ๋อเขาคิดเบ็ด โอ้
ปูฮั่นเด้ค่ะ
บ่ได้หอนซะบ่
ฮ้อน
<laughs>
ฮอดจากมุดน้ำพู
บ่ได้มีน้ำคันบ่อยู่นี่
ยังวะ ซาวังหมูเสือสุดยอด อันนี้เสือยังวะบ่ได้มาจักเถออะไรใดผมมา
ก็บ่ได้เห็นเพื่อซ่อนเด้มื้อนี้นะ
เข้าไปมิดไปวังหมู
โอ้
มื้อนี้ล่ะ
เอาซ่อนซ่อนซ่อน <laughs>
มื้อนี้ล่ะจากมาผี กูไปเฮอะส่งไปเฮอะอีนางเบิ่งได้
โอ้น้ำตื้นๆนี่ก็ได้ซะบ่กุ้งนี่
นั่นแหละก็กุ้งตื้นๆนี่แหละเว้ยนี่ เอาไปเฮอะอีนางตะวันเบิ่งแน่แม่เป็นไปโซดซะดอก
แม่ลูกเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะก็พอได้เบิ่งได้อยู่ได้เห็น
นั่นละเบ้อ
วิถีชีวิตของคุณแม่นะครับนี่
<laughs> คุณแม่วันนี้ไม่ได้ไปเต้น
<laughs> โอ้มีหมอลำได้มื้อนี้น่ะ
เออมื้อแลง
สิไปอยู่บ่
ยังวะ
บัตรละ100ก็บ่ดีแหละซ้อนแล้วแล้วก็ไปขายกุ้งเอาเงินขายกุ้งไปเบิ่งหมอลำเนาะเออ <laughs>
แต่มือซื่นนั่นน่ะไปอยู่วันกระเลิงดง
โอ้คักอยู่บ่
คักบ้านขโมน
มื้อนี้ก็เจ้าแหละเจ้าซ้อนแล้วก็เอาเงินไปซื้อบัตรหมอลำ <laughs>
เด้อนั่งเด้ออยู่พุ่นแล้ว สังคู่มือนั่นน่ะเพลงสัง
โอ้ยแดดก็แฮงเพะๆกว่าสิได้
บ้านละโตก็ยะ
เงินแต่ละบาทนะครับแล้วก็กุ้งแต่ละตัว
บ้านละโตก็ยะของเพิ่นก็หักมันบ่ได้มีอันถือ นั่นเนี่ย
โอ้ลมก็แฮงแฮง
โอ้ยหมูลงมาทำบิดให้เต็กจนปีนคนจนหงาย
ผลึกเนาะลมก็ได้
อย่างนี้ล่ะวิถีชีวิตบ้านเรานะ
แม่น วิถีชีวิตก็วิถีชีวิตโพดเนาะ
หากินหา หากินหาอยู่อย่างนี้แล้ว
หากินหาอยู่นะครับ เอาเงินไปดูหมอลำตอนแลง
จ้า จ้า
บัตรละ100 บาท
ตอนเย็นก็ไปเด่น
<laughs> หาเงินขาหมอลำ หาเงินค่าหมอลำบัตรละ100 บาท โอ้ยสุดยอดหลังคดหลังแข่งเพื่อที่ได้เงินไป
เพื่อสิได้เงินไปแดนบ่
ไป
เพื่
ยอดหมอลำไปยอดผู้บ่าวหมอลำมานะ
อจะ โห ยอดผู้บ่าวหมอลำมีต่างหากบาดนี้หาไว้หลายๆ
เออ
เจ้าโสดโสดแต่กี้เพื่อที่หมอลำเขาสิเล่นพุ่น ทุ่ม2 ทุ่มพุ่น
ไปแล้วก็หนังห่างก็เล่นลิ้น
<laughs>
เอาไปแดนบ่
ไปแดนครับไปแดน
แดน